การที่คุณรอใครสักคนคุณจะสมหวังไหมเราทำพลังงานไพ่กันนั้นทุกคน การรอคอยของคุณจะสมหวังไหมในครั้งนี้ของคุณนะทุกคน เรามาแรนดอมกันนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมนะทุกคน การรอคอยคนทางไกลของคุณเวลานี้คุณจะสมหวังไหมเรามาดูกันนะเป็นพลังงานโดยรวมนะทุกๆคน การรอคอยคนทางไกลของคุณเวลานี้จะสมหวังไหมเรามาดูกันนะทุกคน เป็นพลังงานโดยรวมนะพลังงานไพ่กดออกมาตรงๆเลยนะ คนที่ไม่มีการรอคอยก็ผ่านได้นะทุกคนสำหรับคนที่มีการรอคอยก็ น้อมรับได้นะทุกคน ไม่แน่ใจว่าคุณหรือเขาเคยได้รับความเจ็บปวดมาก่อนนะสิบดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม คุณหรือเขา อาจจะเคยได้รับความเจ็บปวด ได้รับความผิดหวังมาอย่างมาก เมถุนตุลลม เมถุนตุลกุมธาตุลมนะทุกคน The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งคุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะทุกคน คุณสามารถควบคุมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง การงานการเงินของคุณคุณมีความเก่งมากๆนะทุกคน คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งที่อยู่ได้ด้วยตัวเองทุกๆอย่างนะทุกคน คุณสองคนเคยมีความรักต่อกันนะทุกคน The Lover ความรักของคุณสองคนน่าจะเคยมีความรักที่สมบูรณ์ที่สมหวังต่อกันนะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุขมีความรักต่อกันนะทุกคน แต่ด้วยสิ่งเหตุใดก็ไม่มีใครที่จะทราบได้ว่าคุณสองคน มีเรื่องมีราวกันนะทุกคน ต่างคนต่างมี เบื้องหลังกันนะทุกคน ก่อนที่คุณสองคนจะมาเจอมาพบกันนะทุกคน คุณสองคนต่างมีความรักต่างมีครอบครัว ที่มีความหลังซึ่งกันและกันนะทุกคน พลังงานไพ่ The Lover นะทุกคน คุณก็เป็นผู้หญิงที่มีอีโก้สูงมากเหมือนกันนะทุกคน คุณเป็นผู้หญิงเก่งจริงๆนะทุกคน คุณเป็นคนที่ไม่เคยง้อใครคุณเป็นคนที่ไม่ยอมใครคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆนะทุกคน คุณเก่งมากนะ ราชินีดาบเมถุนตุลกุมธาตุลมเหมือนกันนะทุกคน ผู้หญิงคนนี้เก่งมากคุณคือผู้หญิงที่เก่งมากๆนะทุกคน แปดไม้เท้า คุณจะได้รับข่าวดี จากคนต่างไกลนะทุกคน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณจะได้รับข่าวดี จากคนทางไกลนะทุกคน